สวัสดีครับ มื้อนี้ บ่าวก่องก๋อยสิตำกล้วยที่นี่นะครับเด้อ ตำส้มกล้วยที่นี่พี่น้องแฟนเพจบ่าวก่องก๋อย กล้วยที่นี่พี่น้องอ่ะมาเบิ่งตอนจับดูพี่น้องเนาะ ครับ ผมสิตำกล้วยที่นี่ ผมจับกล้วยที่นี่อยู่บ่พี่น้อง ภาคกลางคือสิบ่ฮู้เนาะกล้วยที่นี่เป็นแนวใด กล้วยตานีครับกล้วยตานี บอกกับกล้วยสิกินกล้วยที่นี่ผมนะครับเด้อตำกล้วย รสชาติมันฝาดฝาดเด้อพี่น้องเด้อรสชาติมันฝาดฝาด เบิ่งบ่าวก่อยจักก่อนพี่น้อง ถือมาจากตลาดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ผมสิตำสองหน่วยก็กินบ่เบิดได้เด้อพี่น้อง นี่ครับเด้อ เห็นหน้าบ่าวก่องก๋อยวันละมือกล่อง
เห็นอยู่
อืม ภาพสูงนำเนี่ย มุมสูงนำ นี่ครับเด้อ ครับพี่น้อง ตอนจับเด้อพี่น้องเด้อ แล้วบ่าวก่องก๋อยจักหน่อยสิไปตำอัน ตำบักพริกก่อน ครับผม อันเฮ็ด อยากเฮ็ดงานนี่เมื่อยกันเลย ตำส้มกินก็มีเหี่ยมีแห้งแล้วกันเหี่ยแตกแน่จักหน่อยพี่น้อง ซอยเกลือคืนให้นำด้วยพี่น้องเด้อนี่เกลือคืนก็ซอยที่น้ำ เป็นเครื่องปรุงของอันกล้วยตานีครับผม เป็นรสชาติฝาดฝาดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเกลือคืนครับ ซอยเกลือคืนในพร้อมเด้อวิธีตำ อ่ะเราก้อยเฮ็ดให้เบิ่งนะวิธีการตำอัน นี้นะเครื่องปรุงของ กล้วยตานี ครับ สองหน่วยพี่น้องที่ละสองหน่วยจูนพูนด้วยพี่น้อง เกลือคืนบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ คนอีสานสิฮู้เกลือคืนแต่ว่าภาคกลางสิบ่ฮู้ปานใดเนาะเกลือคืน ครับ ภาคว่าของก้อยกับภาคอีสานน่ะเปิ้นเกลือคืน ผม ตำสองหน่วยนั่นน่ะอ่ะตามบ่าวก่องก๋อยมาบ่าวก่องก๋อยสิไปตำบักพริกเบิ่งนะครับเด้อ เอามึงแจกมันมือกองไป แป้งเปลี่ยนก็สี มันเบิ่งครับแจกครับผม แจกเด้อ ที่ต่อของควายที่ใส่เบิดเนาะเนาะ ยางมาตั้งสีมือกรอบอยู่ไกลแล้ว เห็นบ่ล่ะ เกิดได้มันสีบ่อนเนาะพี่น้อง ไปเป็นแก่งมือมือกรอบ มันได้มันแก่ง ครับเด้อ ทำมาพริกแรกเด้อกะเอาใส่เลยครับผมบัด ฝาน กล้วยตะนี่เดียวกะ ฝานมะเขือคืนน้ำกรดนะครับเด้อพี่น้องเลย เดี๋ยวบ่าวคุณก้อยหา เครื่องปรุงก่อนเนาะ ยืดขึ้นน้ำในมันมือกล่องเห็นบ่ นี่ครับ อันแรกครับน้ำตาลจักหน่อยนะครับเด้อ ตาล ตาลเด้อพี่น้องเด้อ ตาล ตอดเครื่องพี่น้อง แล้วก็ ปลาร้าแล้ว ปลาร้าบ้านผม เปิดปลาร้าครับผม ปลาร้าปลาร้าปลาแดกนะครับผม เห็นบ่ละมือกอก ครับ ผงชูรสนะครับชูนัวครับ ผงชูนัว โอ้ยบักหน้าบอกกองกอยนี่บ่น้อบ่น้อ หน้าผมมีใส่บักขามมาบ่น้อ เดี๋ยวผมใส่บักขามก่อน ผมบอกเด้อ ลองคอยหาบักขามก่อน นี่ครับ ขามเปียกพี่น้อง ขามเปียก มันเป็นผมเนาะเนาะ มาเบิ่งไกลๆเบิ่งมันก็ ยืนขึ้นน้ำทีละเห็นหน้าบ่าวก่องก๋อยเนาะ โอ้เสียงตกจะมันดังดีเนาะ ดังเป็นแต่อยากจะกินแห้งเสียงคก ลองก้อยชิมก่อนนะครับเด้อ มันนัวให้มันจาง อืม ดีครับผม อ่ะน้ำหนึ่งมาลูกกอก แจ้งมา ลูกกอก แจ้งบ่
แจ้งอยู่
บ้านบ่าวก็ก้อยก็ยังใส่พื้นเด้อ ดังหนึ่งเขาหนึ่งน้ำ ครับ เอาเบิ่งตอนกินเด้อพี่น้องเด้อบ้านเด้อตอบก่อน สวัสดีครับมาเบิ่งตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ผักแก้มของผม คือ ใบมะฮุ่งอ่อนครับผม ครับผักสะไลครับผม เก็บมาเมื่อเช้านี่ผักสะไลครับผม เครื่องมะระเด้อครับเด้อตอนกินพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำบ่าวก่องก๋อยพี่น้อง แซ่บๆฝาดๆทำกันเด้อ อ่าคำแรกแหกมันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคำแรกแหกมัน คำแรกแหกมันเด้อ มาครับแต่ต้องกันกับบ่าวก่องก๋อยเด้อ เอฟ ซี บ่าวก่องก๋อย ที่ให้กำลังใจบ่าวก่องก๋อย ตลอดมา ที่บ่ทิมที่บ่ทิมบ่ฟ้าบ่าวก่องก๋อยเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง แฟนเพจบ่าวก่องก๋อย บ่าวก่องก๋อยเขามีหยังหลายหรอกมันจะคำขอบคุณครับ เอฟ ซี บ่าวก่องก๋อยนะครับผม มาแจกกับบ่าวก่องก๋อยเด้อครับเด้อ ตำกล้วยตานีครับผมกล้วยตานี แนวแก้มของอันกล้วยตานีก็คือ <coughs> ใบบักหุ่งอ่อนนะครับเด้อครับเพื่อมาละ วิดใบมันเลยพี่น้อง อ้าว ไป ขอฝาก ช่องบ่าวก่องก๋อยนำแฟนเพจ บ่าวก่องก๋อยเด้อครับเด้อคอย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวก่องก๋อยในเด้อบ่าวก่องก๋อยขอจำนี่แหละครับขอบคุณครับ